ขึ้นเปียโนครับ
เดี๋ยวจะเป็นไซ
ครับ มา พี่วุ๊บหล่อๆเลยขึ้นคนเดียวหล่อๆ กล้องซูมด้วย
เพื่อนคนหนึ่งแอบรักเธอ เก็บงำความลับนั้นอยู่ภายใน ก็ไม่เคยเปิดเผยไป ด้วยกลัวจะเสียใจจะเสียเธอ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกัน ยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป หากเป็นใคร ไม่ใช่เธอ สักวันอาจให้รู้อาจบอกไป แต่เป็นเธอที่คุ้นเคย ก็เลยต้องยับยั้งคอยชั่งใจ ปิดบังอยู่ตั้งนาน และมันอัดอั้นใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกัน ยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากลับหลบตาเธออยู่เรื่อยไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิท ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ ว่ารักเธอ เพื่อนสนิทกลับมาแล้วทุกคน ลากันไปด้วยพุงใหญ่ๆนะคะ แล้วกลับมา อี พี นี้ด้วยพุงยุบยุบแล้วนะคะ น้องดินดินออกไปเรียบร้อย เพื่อนสนิทกลับมาแล้ว ทำไมต้องเพื่อนสนิทกลับมาแล้ว เพราะว่าคอนเสิร์ต ดา ทเวนตี้ คอนเสิร์ต The Endorphine Effect เออ ก็เป็นชื่อคอนเสิร์ตที่ยาวเหมือนการรอคอยมากเลยนะคะ เพราะว่าต้องรอ สิบ กว่าปีค่ะ กว่าจะได้มีคอนเสิร์ตของตัวเองเดี่ยวๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือกลับมาพร้อมกับพี่ชอตนะคะ พี่ชอตก็ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตเดี่ยวของโชบิสมาสักพักนึง พี่ชอตก็กลับมา เราก็จีบกันอยู่นานค่ะ ตั้งแต่ดาไม่ท้องจนดาท้องสอง จน จนแบบตอนนี้พี่ชอตบอกว่าอย่าเพิ่งท้อง ทำคอนเสิร์ตก่อนก็เลยกลับมาพร้อมโชบิสนะคะ ครั้งนี้กับ ยี่สิบ ปีของดาเอ็นโดรฟินนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นเพลงหน้า A หน้า B ธานิดา เพื่อนสนิท สิ่งสำคัญ ดอกราตรี เมื่อเขามา ฉันจะไป น้ำเต็มแก้ว คืนข้ามปี ภาพลวงตา ได้ยินไหม คือทุกคนจะได้ยินเพลงเซอร์ไพรส์ที่แบบว่า เอาเป็นว่าไปร้องเกะเอนโดรฟินที่ไหนเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องได้ยินเพลงที่เราจะได้ร้องในคอนเสิร์ตกันแน่นอน ตอนนี้ต้องฟิตนะคะ ต้องลุย ต้องฟิต นี่ไงกลับมาทำ The Office นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนกันยายนค่ะ ดาจะโพสต์ตารางงานโชว์ เขาเรียกว่างานเคาะสนิมเลย เราจะกลับมาเจอแฟนๆ ให้ได้หายคิดถึงกัน เพื่อจะโปรโมทคอนเสิร์ตใหญ่นี้แหละ สิบสาม โชว์ที่เราจะไปเจอกับทุกคนในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะ อ่ะ ไปติดตามชมตารางงานดาได้ใน Instagram ของดานะคะ อุ้ย <laughs> คู่แห่งประวัติศาสตร์ของฉัน ดาและป๊อปปองกู
แน่นอนค่ะ เพราะว่าพี่ป๊อปเนี่ยเราสร้างเพลงดีๆ แล้วก็ได้ featuring เอ่อสองเพลงด้วยกันที่แบบแฟนๆ ก็ต่างตอบรับได้ดีทั้งสองเพลงเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าๆของเราอย่างไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอและสลักจิตนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ป๊อปต้องอยู่ในคอนเสิร์ตดาแน่นอนค่ะ แล้วจะบอกว่าคือดาชอบความเป็นแบบ Thainess อยู่แล้วไง มีความแบบว่าอีสานสตริงหรืออะไรใดๆ ให้มาแบบเซิ้งกันให้มันสุดๆในคอนเสิร์ต จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนักร้องคิวทองคนนี้ที่สละคิวมาให้ดาทั้งสองรอบ ลำไยไหทองคำเฮ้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 ใช่แล้ว น้องนูนิวละมุนตุ้นของพี่ คือจริงๆเนี่ยเพลง Endorphine มันก็ค่อนข้างร็อกร็อกดราม่า dark dark เยอะ ให้ได้หายใจหายคอกันนิดนึงด้วยช่วงของนูนิวนะคะ แล้วดูซิว่า เอ๊ะดากับนูนิวจะมาแลกเพลงกันร้องหรือเปล่า
แล้วก็มี
ลองคอมเมนต์กันมาสิว่าไอ้เงาแบบนี้มันน่าจะเป็นศิลปินชายท่านไหนคะทุกคน พร้อมกันหน้าเว็บ Thai Ticket Major ได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ ดาก็จะเปิดขายบัตรอย่างเป็นทางการทั้งสองรอบ สิบแปด สิบเก้า ตุลาคมค่ะ เจอกันที่ Paragon Hall ค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ยังว่างอยู่สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะคะ คือดาจะไปขายบัตรกันที่ Paragon Hall ชั้น ห้า ค่ะ แล้วจะบอกว่าดาไม่ได้ไปคนเดียวนะ ดาพา guest ไปด้วยก็คือพี่ป๊อปกับนุนิวนะคะ ไปดูมินิโชว์ของพวกเราแล้วไปซื้อบัตรกันได้ที่นั่นเลยค่ะ เชิญทุกคนมาร้องเพลงให้ดาฟังหน่อยนะคะ